พระธรรมเทศนาแผ่นที่หนึ่งร้อยสิบ ลำดับที่ยี่สิบสี่ โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชื่อเรื่องว่า มรรคผลนิพพานไม่ได้เลือกหญิงหรือชาย
โอ้ ใช้เวลานานคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ตักอาหารวันนี้รู้สึกว่าใช้เวลานานมาก ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที เกือบถึงเก้าโมงแล้วลูกหลานเนี่ย แต่ก็น่าเห็นใจพวกพระลูกพระหลาน เพราะฉันตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย แต่ถึงยังไงเราเป็นพระต้องอดทนนะ เออถ้าไม่มีความอดทนไม่ใช่พระไม่ใช่เณร เพราะเราต้องอดทนนะ ลูกหลานต้องอดทนขันติความอดทนจำเป็นในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ แล้วก็ ดูดูแล้วข้าว ที่อาหารที่ใส่บาตร หลวงพ่อมองมองเหลือบเหลือบมองมองดูนะโอ้โหกองพลนเหมือนภูเขาเลย แต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราเอาคนละถุงเนอะ อย่าไปขี้โลภไม่ได้นะ <laughs> พอไปถึงแล้วโลภอันไหน เอออันไหนแบนอันไหนนมไปเลือกอีกไม่ได้นะเออต้องหลับตาหยิบแล้วไปเลยเพราะงั้นนะเป็นบุญวาสนาของเราเวลาเราใส่มีแต่ใส่ขนม เซี่ยงไฮ้บาหาเวลาจะได้อยากจะได้นู่นนกขนมนมเนยราคาแพงๆไม่ได้แล้วอันนี้สงไม่มีใช่ไหมล่ะ <laughs> ก่อนที่จะอนุโมทนาให้พร หลวงพ่อจะปารภ นิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ มันขาดไป ถ้าหาว่าไม่มีอะไรไม่พูดอะไรเลยมันขาดไป เพราะนั้นหลวงพ่อจะขอกล่าวนิดหน่อย วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกอาทิตย์ที่ยี่สิบหก มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้เป็นถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลสำหรับพระลูกพระหลานคณะสัตยาญาติโยม ที่ได้มาร่วมมารวมกันแสดงออกซึ่งน้ำใจทำบุญลำลึกถึงคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ที่บ้านห้วยทราย ตำบลคำชะอีจังอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร พี่ปีหน้าก็นี่แหละอาทิตย์สุดท้ายเนอะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน เออมาพร้อมมา พร้อมกันแสดงออกซึ่งน้ำใจ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจแต่คุณแม่ สีแก้วนะท่านจุตินิพพานไปแล้ว แต่พวกเรามาสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเรา เพราะนั้นก่อนที่พวกเรา จะจากไปหรือจะไปในวันนี้ถ้าเป็นไปได้นะขึ้นไปกราบพระเจดีย์ของคุณแม่ก่อนก็ดีนะลูกหลานนะ พอกราบแล้วก็ขอพรจากคุณแม่สาธุเด้อผู้ข้ามาทำบุญ ในวันนี้ ข้าพเจ้าผู้ข้า มีความทุกข์กายไม่สบายใจ ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ขอคุณแม่โปรด ประทานพรให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดนะขอพรจากคุณแม่ซะก่อน เพราะว่าพวกเรามาทำบุญแล้วนะ ขอพรจากแม่เนี่ยขอได้ง่ายกว่าขอจากพ่อนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน มาได้มามาทำบุญในวันนี้คราวนี้แล้วนะ ก็ ขอพรจากคุณแม่ซะก่อนแล้วจึงค่อยกลับไปทำการทำงานจากนั้นก็เป็นคนดีและทีนี้นะ กลับไปถึงบ้านถึงเรือนแล้วก็เป็นคนดีระลึกถึงพระคุณของคุณแม่ประกอบคุณงามความดีอย่างที่หลวงพ่อได้ เอาหนังสือแจกเมื่อคืนนี่แหละเอาไปอ่านเอาไปศึกษานะ นั่นแหละล้วนแล้วจะเป็นหนังสือธรรมะ แล้วก็ เอ็ม พี สาม ของหลวงพ่อแจกไปก็นั่นแหละเอาไปฟังดูฟังด้วยเหตุด้วยผลนะแต่ลงทางนี้ทางนั้น หลวงพ่อเหมือนกับโฆษณาประชาสัมพันธ์ อยากจะให้ตัวเองเด่นเด่นดังไม่ใช่นะถ้าคิดอย่างนั้นแปลว่าคิดผิดนะ คิดผิดแล้ว เพราะว่าเอาหนังสือให้ก็ดีเอาธรรมเทศนาใน เอ็ม พี สาม ให้ก็ดีนะ หลวงพ่อบอกว่าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ท่านว่าดูก่อนสารีบุตร ที่ตถาคตตรัสไปนี่พูดไปนี่นะเธอเชื่อไหม พระสารีบุตรยังไม่เชื่อพระเจ้าข้านะ พระสงฆ์ทั้งหลายที่นั่งเป็นหลายร้อยหลายพันฮือฮากันโอ้โหท่านสารีบุตรนี่หัวแข็งหัวดื้อหัวรั้น ขนาดพระพุทธเจ้าตรัสแท้ๆบอกว่า ตัดถามแท้ๆยังปฏิเสธต่อพระพักพระพุทธเจ้าได้โอ้โหแสดงว่าทะนงตนอย่างมากนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายเดี๋ยวเราจะถามอีก ทำไมสารีบุตรเธอจึงไม่เชื่อ พระสารีบุตรกราบทูลว่าเพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ ในเมื่อข้าพระองค์นำไปปฏิบัติแล้วเห็นผลอย่างไร ข้าพระพุทธองค์จะมากราบทูลเมื่อภายหลังพระเจ้าข้า นี่แหละสงฆ์ให้ฟังเอาไว้ถือสารีบุตรเป็นตัวอย่าง ถ้าได้ยินอะไรมาก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อ ให้ให้ฟังไว้ก่อนแล้วเมื่อฟังไปแล้วนำไปปฏิบัติเอาไปกลั่นกรองไตร่ตรองหลายๆชั้นนะ แล้วเป็นความจริงอ่าเรียงค่อยเชื่อเนี่ยอันนั้นเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะทุกวันในโซเชียลก็ดี YouTube ก็ดี Facebook ก็ดีมีตั้งเยอะแยะ พวกเราไม่รู้จะล้างหูไม่รู้กี่ครั้งกี่เที่ยวเพราะนั้นให้พวกเราฟังพอฟังแล้วก็แต่งกันกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลนะ แล้วยังค่อยเชื่อนะนี่แหละหนังสือที่หลวงพ่อแจกไปก็เหมือนลักษณะอย่างนั้นแหละให้พวกเรานำไปกลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแล้วก็พร้อม พร้อมกันหลวงพ่อเองก็อยากจะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รู้ได้ทราบ ว่าเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาท่านมรณภาพมาเป็นเวลาถึงหกปีปีนี้เนี่ย เป็นวันครบรอบหกปีเมื่อวันที่สามสิบมกรานะ พวกพระสงฆ์ทั้งหลายได้สวดอิติปิโสภควาแล้วก็ตอกเสาเข็มปังแรกพะงั้นเถอะ สะเทือนสะท้านไปทุกหัวและแห่ง เดี๋ยวนี้กำลังตอกเสาเข็มได้ประมาณหกร้อยกว่าต้นแล้วนะคณะสัตยาญาติโยมเสาเข็มทั้งหมดมีอยู่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ดต้น แต่เดี๋ยวนี้ได้หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยต้นแล้วนะ นี่แหละเสาเข็มหรือว่าเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาวัดป่าบ้านตาดดำเนินไปได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ต่อไปนะก็คงจะหาบริษัทมารับเหมา ในการก่อสร้างต่อไปเดี๋ยวนี้บริษัทรับเหมาตอกเสาเข็มนะ แล้วก็ ให้ขอให้พวกเราทุกๆท่าน เมื่อได้ยินข่าวเมื่อระดมข่าวนะต่อไปภายภาคหน้าหลวงพ่อก็คงจะระดมจากพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะเออศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ หลวงตาเจดีย์ของหลวงตานี่ ถ้าเราจะเอาปูนปั้นธรรมดา ราคาก็เท่านี้แหละนะพอเดี๋ยวนี้เงินพอปูนปั้น ถ้าเราจะเอาหิน หินไว้แคลาล่าหรือหินแกรนิต ทำให้สวยงามจะต้องเพิ่มเงินเขาอีกเนอะลูกหลานเนอะพวกเราจะเอาสวยงามไหมหรือจะเอาปูนปั้นธรรมดา หลวงพ่อก็จะประกาศอีกครั้งหนึ่งถ้าลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมเอ้าต้องเอาให้สวยงามสิเพราะหลวงตามีคุณูปการต่อประเทศชาติหาทองคำเข้าคลังหลวง ถึงสิบสามตัน แล้วทองและเงิน ดอลลาร์อีกตั้งสิบล้านกว่าดอลลาร์หลวงตามีคุณูปการ เมื่อเอาทองคำเข้าคลังหลวงแล้วเป็นเครื่องประกันทำให้ธนบัตรของเรามีคุณค่า เพราะนั้นหลวงตามีคุณูปการพวกเราจะทำเล็กๆน้อยๆได้อย่างไรเราต้องเอาให้ดี นั่นแหละข่าวนั้นแหละจะระดมทุนอีกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะให้ฟังคอยฟัง เดี๋ยวนี้กำลังคณะกรรมการกำลังดำเนินงานอยู่เมื่อสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วก็เป็นสมบัติของแผ่นดินนะไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดเหมือนกับเราเนี่ย สร้างพระธาตุพนมเนี่ย นครปฐมนครศรีธรรมราชดอยสุเทพเชียงใหม่ เมื่อเราสร้างไปแล้วเนี่ยถ้าเราระลึกขึ้นมาได้เราก็ดีใจนะอย่างคุณแม่ชีแก้วเนี่ยท่านเคยพูดนะ พวกคณะแม่ชีทั้งหลายคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าจำได้คงจะจำคำพูดของคุณแม่ว่าสมัยก่อนนะสมัยสร้างพระธาตุพนมนะผู้ข้าเคยเคยได้สร้างกับท่านเหล่านั้นอยู่นะผู้ข้ามีสวดนะพระธาตุพนม ผู้ข้าได้ทำได้ก่อสร้างพระธาตุพนมในยุคสมัยนั้น ขนาดข้ามภพข้ามชาติมาแล้วนะท่านก็ยังดีอกดีใจเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเมื่อเราสร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตามหาบัวคือหลวงตามหาบัวคือท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านพูดอย่างนั้นเพราะเหตุไรเพราะท่านประกาศตัวของท่านแล้วว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราแล้วนะเราจะไม่มาเหยียบแผ่นดินอีกนี่แหละอันนี้คือองค์หลวงตาท่านประกาศนั้นเพราะนั้นพวกเรา เป็นลูกเป็นหลานขององค์หลวงตาเชื่อในบุญในคำตัดคำพูดขององค์หลวงตาเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะอันนี้หลวงพ่อไปนสถานที่ใดหลวงพ่อก็ ไปพอจะจบแล้วหลวงพ่อก็ประกาศ ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้รับทราบ ในการสร้างพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาเดี๋ยวนี้ดำเนินไปได้เรื่อยๆอยู่ เพราะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคล องค์หลวงตากับคุณแม่ชีแก้วนะถือเสมือนเป็นหนึ่งเดียวเพราะเหตุไร เพราะหลวงตามหาบัวเป็นอาจารย์ของคุณแม่คุณแม่ก็ได้ศึกษาธรรมะจากองค์หลวงตา ในเมื่ออยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นบอกว่าเออชีไม่ชีนางแก้วเอ้ยเจ้าอย่าภาวนานะหยุดซะเพราะเจ้าเป็นจิตใจโลดโผนถ้าเจ้าภาวนาไปแล้วอาจจะหลงทิศหลงทางก็ได้ หลวงหลวงปู่มั่นบอกต่อไปภายภาคหน้าจะมีอาจารย์มาสอนเจ้า จากนั้นองค์หลวงตาก็ได้มาก็มาสอนคุณแม่ชีแก้ว พอคุณแม่ชีแก้วได้รับธรรมจากองค์หลวงตา หลวงตาก็เนี่ยรับรองว่าเนี่ยคุณแม่ชีแก้วเป็นผู้จิตใจบริสุทธิ์หลุดพ้นเราเป็นอย่างไรแม่ชีแก้วเป็นอย่างนั้นอย่างที่ ชีทั้งสองคนได้พูดเมื่อคืนนี้นะ เป็นคำยืนยันขององค์หลวงตาจริงๆนะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านคุณแม่ก็ดีองค์หลวงตามหาบัวก็ดีพวกเราในฐานะลูกหลานถือว่าถือว่าทั้งองค์สององค์ท่านคือเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสการหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสไม่ได้เลือกหญิงไม่เลือกชายนะ ใครข้าว่าผู้ใดปฏิบัติถึงแล้วก็ถึงมรรคถึงผลได้ มี ผู้หญิงในครั้งพุทธกาลเป็นภิกษุณีเป็นพระอรหันต์มีมากต่อมาก ภิกษุก็เหมือนกัน บวชในพุทธศาสนาได้เป็นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มากต่อมากเหมือนกัน แต่ว่าผู้ใดทำความชั่วก็ตกนรกก็มากต่อมากอีกเหมือนกันไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนะท่านพระชายก็เหมือนกันพระตกนรกก็คือพระเทวทัต ผู้หญิงตกนรกคือคือนางจินจามนวิการ ลงอเวจีมหานรกได้ทั้งสองทางเหมือนกันเพราะนั้นผู้ที่จะไปนิพพานก็ไปได้ทั้งสอง ทั้งหญิงทั้งชายเพราะนั้น คุณแม่และองค์หลวงตาของเราที่พวกเรารักเคารพนับถือเลื่อมใสถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเรา ที่ได้มาได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยากองค์หลวงตาที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเป็นศีลเป็นธรรมแล้วก็พร้อมกันเนี่ยจูบ้านห้วยทรายกับหลวงปู่จามของเราเนี่ยมาปลูกบ่มเพาะอุปนิสัยของลูกของหลานจนเป็นผู้มีจิตใจ ร่มเย็นเป็นสุขในละแวกนี้ทั้งจังหวัดมุกดาหาร ทั้งกาฬสินธุ์ทั้งนครพนมทั้ง ยโสธรอุบลแถบๆนี้นะทั้งหมดนะทั้งร้อยเอ็ดนะ ล้วนแล้วแต่มาเป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาเพราะนั้นพวกเรานับถือ นับเนื่องว่าเป็นผู้มีบุญนะคณะศรัทธาญาติโยมนะ ได้มา นับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้โชคดีเอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ